เฮ้ย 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 ชอบไม่ยักหน้าเหรอ เนี่ยเอาแม่ทำใหม่ ยักหน้า น้องนายแม่ยักหน้าใหม่นะ น้องนาย แม่จ๋ายักหน้า ยักหน้าใหม่นะ ยักหน้าดิ ยักหน้าน้องนายยักหน้าน้องนายยักหน้ามั้ง น้องนาย น้องนาย ยักหน้า